เราจะมากราบไหว้ศาลเจ้าแม่ไทรงามกันต่อนะครับ สวยงามมากครับ ต้นไม้สวยมากครับ ต้นไทรนะครับ ทางเดินก็สะดวกสบายดีนะครับ นี่ครับคือศาลเจ้าแม่ไทรงาม ต้นไม้สวยมากครับ อากาศก็ดีมากครับ
อาม่าจะมาเช่าชุด เฮ้อามามาเช่าชุดอยู่พี่ไม้
จะมาเช่าชุด
นี่ครับศาลเจ้าแม่ไทรงาม
ถ่ายยายด้วยเป็นไรลูก
<laughs> ยายสวยดีครับ ครับ สวยมากครับศาลเจ้าแม่ไทรงาม ต้นไม้ดูแปลกตาดีครับ นี่ครับห้ามเข้าตรงนี้โอ้อันตรายนะครับ นี่ แปลกหูแปลกตาดีครับ <laughs> เรามาช่วงนั้นเป็นฤดูฝนนะครับ ตรงนี้จะมีน้ำขังหมดเลยครับนี่ เดินจะยากมากครับ สวยงามแปลกตาดีครับ มาช่วงนี้ก็คือสวยมากครับ ถ้ามาช่วงฤดูฝนนี่โอ้โหเดินไม่ได้เลยครับ น้ำท่วม <laughs> ยุงก็จะเยอะอีกนะครับ สวยงามสวยงาม จะมีตรงให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ จะเป็นบ่อน้ำสำหรับให้อาหารปลานะครับ เดินเล่นอย่างเจริญหูเจริญตาสบายหูสบายตามากครับนี่ <laughs> โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นศาลอีกศาลหนึ่งนะครับ ศาลนาคานะครับนี่ต้นไม้ดูสวยมากครับ สวยสวย <laughs> น่าจะเป็นต้นต้นเดียวมั้งครับนี่ แล้วก็ ทิ้งรากลงมาเนี่ย งามอีหลีงามอีหลี เขาก็จะเอา เสาคอนกรีตมา ให้มันพาดไปพาดมาอย่างนี้นะครับ ดูแปลกไปอีกแบบนะครับ ตรงนี้ จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้เรานั่งพักผ่อนด้วยนะครับ สวยงามจังเลย เก้าองเก้าอี้นะครับ ให้เราได้นั่งพักผ่อนกันนะครับ มันไม่ใช่ต้น น้อยๆนะครับนี่มันเป็นต้นใหญ่เลยนะครับนี่ แผ่กิ่งก้านสาขากันนะครับ โอ้มีนกกระยางด้วย